สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผม MSC Mikka นะครับ วันนี้เรามาดูกันใน deck ของ deck ใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อเร็วๆนี้เลยอาทิตย์ก่อนนะครับ Burn Mage นั่นเองนะครับ การมาของ deck นี้นี่ไม่ใช่อะไรนะ มาจากนี่เลย Imprisoned Phoenix ครับ การ์ดใหม่ที่มาจาก Mini Expansion นั่นเอง การ์ดนี้นี่ดูเหมือนดัดดานนะแบบว่าจ่ายสอง สอง สาม Dormant หรือ หรือว่าหลับสอง turn เนี่ยแล้วตื่นมา Spell Damage บวกสองเนี่ยมันดูดัดดานนะ แต่ความจริงเนี่ยมันเก่งมากนะครับ เพราะว่าการที่เรามี Spell Damage บวกสองโดยที่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถทำอะไรทำอะไรได้เลยเนี่ย มันเป็นเอฟเฟกต์ที่รุนแรงมากนะสำหรับ deck Mage เนี่ย โดยเฉพาะการ์ดเคลียร์อย่าง Arcane Explosion ที่ใช้คู่กับ Phoenix เนี่ยแทบจะเคลียร์ board aggro ได้ทุกบอร์ดเลยนะครับสำหรับ combo นี้ หรือว่าจะเป็น combo burn อย่างพวก late game เนี่ย เอาเนี่ยหมอบไว้รอก่อนเลยสอง turn แล้วพอ turn ถัดมาเราสามารถเล่นนี่ครับ Sorcerer's Apprentice ได้ ตามด้วย Fireball หรือว่า Frost Bolt ก็สามารถปิดเกมได้ด้วยเหมือนกันนะ combo นี้นี่จัดดาดง่ายๆเลย หมอบรอไว้ แล้วก็ยิงด้วย damage จาก Frost Bolt Fireball อาจจะมี Arcane มิสง Missile เพิ่มพันนิดๆหน่อยๆ ได้อยู่เหมือนกัน ตอดตอดไปได้ ก็ไม่ตอดนะ เพราะว่า Arcane Missile นี่ก็ห้า damage นะครับ แค่มี Phoenix ตัวหนึ่งเนี่ยหมอบอยู่ Arcane Missile ยัดอีกก็ไปเลยห้า damage ศูนย์ mana ห้า damage เนื่องจากว่าลง Apprentice แล้วเนี่ย มันทำให้การไล่ลดลงหนึ่งทุกใบนะครับ การ์ดเวททุกใบได้ลดลงหนึ่งหรือว่าอะไรเป็น combo จั่วได้นะครับหมอบไอ้นี่ไว้ แล้วก็ Cram Session ครับ จ่ายสองจั่วสามใบ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ปกตินี้เราจ่ายสามจั่วสองนี่จ่ายสองจั่วสามเอฟเฟกต์นี่รุนแรงอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ฮะ Phoenix Imprisoned Phoenix จะยิงก็ได้ จะจั่วก็ได้ หรือว่าจะเคลียร์บอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นี่ผมจัดมานี่จะเป็น เรียกว่าเป็น core นะครับยี่สิบหกใบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย deck นี้จะมีการ์ดแน่นอยู่ละยี่สิบหกใบ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนเยอะ ล็อกอยู่ประมาณนี้ เรามาดูดีกว่าว่ามีใบไหนที่ส่วนใหญ่คนจะใส่เพิ่มเปลี่ยนเพิ่มหรือว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นครับ มาดูในส่วนของเวทก่อนเลย เวทนี่ง่ายๆเลยฮะ Brain Freeze ใบนี้ บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากเจอ aggro หรือเปล่า หรือว่าบางบางคลาสเนี่ยมีการ์ดเลือดสามที่เก่งอยู่ อย่างเช่น ถ้าพูดง่ายๆเลยก็ซูนี่แหละ ซูจะมีไล่สองสองสามอย่างตัว key ของเขาเลย ชื่ออะไรนะลืมแล้ว เป็นตัว key ของซูฮะไล่สองสองสามใบนี้ก็จะช่วยได้ดีนะครับ Brain Freeze ยิงทิ้งไป ถัดมาก็จะเป็นนี่ครับ Arcane Explosion ครับ บางคนก็ใส่ใบเดียว แต่จะใส่สองใบก็ได้นะ เคลียร์ดีฮะ เจอโหลก เจออะไร เคลียร์ศาสตร์แน่นอนครับ ยิ่งใช้คู่กับ Spell Damage เนี่ย มีทั้ง Phoenix หรือว่าจะเป็น drop หนึ่งอะไรพวกเนี้ย เคลียร์ได้สะอาดแน่นอนครับสำหรับ combo Arcane Explosion ต่อมาครับเป็นทางส่วนของการ์ดใหม่เหมือนกัน Biscuit Conjure Mana Biscuit ครับ ก็บางที turn สองเราไม่มีอะไรเล่นใช่ป่ะเราก็เล่นใบนี้ก็ได้ครับ ดอง mana ไว้สองดองไว้ก่อนได้ ส่วนใหญ่จะเห็นการนี้เล่นใน deck โอ ที เค Mage มากกว่านะ แต่ deck นี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ Burn Mage ดอง mana ไว้จะทำ combo turn สี่ turn ห้าก็ได้เหมือนกัน ดอง mana ไว้ก่อน ก็เห็นใส่บ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ใส่แค่หนึ่งใบครับ ไม่ได้ใส่สองหรอกไอ้พวกการ์ดทางเลือกทั้งหลายเนี่ยจะใส่หนึ่งจะมากกว่า แล้วสุดท้ายก็เป็นนี่ครับ การ์ดเวทอีกใบที่ส่วนใหญ่คนนิยมใส่ก็จะเป็น Arcane Intellect นะครับ เล่นเป็นการ์ดจั่วเพิ่มหนึ่งใบจะใส่แค่ใบเดียวนะ ไม่ใส่สองเพราะการ์ดจั่วก็มีจาก Elemental Allies แล้ว หรือไม่ก็จาก Transition แล้วเหมือนกันไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เผื่อไว้ อีกหนึ่งใบ มาดูในส่วน minion บ้างว่ามีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับ นี่เลย Firebrand เลยครับตัวแรกที่ส่วนใหญ่จะใส่กันหนึ่งตัวซะมากกว่า เป็นตัวโต้ aggro นะครับ หรือว่าโต้ matchup tempo เนี่ย ก็ลงไปแล้วก็ใช้เวทถูกๆหนึ่งใบก็จะเคลียร์บอร์ดได้เกือบตลอดนะฮะส่วนใหญ่เป็นคู่กับ Arcane Missile อะไรพวกนี้ก็จะเคลียร์บอร์ดได้เกือบหมด เคลียร์สะอาดเลยก็ว่าได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่ง Arcane Explosion ก็ได้ใส่ Firebrand ไป แล้วก็เล่นเวทกับ Spell Burst ไปเนี่ย ก็เคลียร์ได้อยู่เหมือนกัน อีกตัวครับ จะเป็น Wand Thief ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว combo หาเวทนะฮะ combo หาเวทมาใช้ยิงใช้เคลียร์ เรียกว่ารอบด้านนะใบนี้ เป็น drop หนึ่งที่เก่งแล้วก็หาเวทได้รอบด้านเลย ก็บางคนก็ใส่กันนะ แต่บางคนก็ไม่ชอบที่ต้องมาต้อง combo ครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่มีการ์ดไล่หนึ่งอะไรมา combo combo เท่าไหร่ บางทีก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองธรรมดา ถ้าแบบว่ามือว่างอะไรเงี้ยเป็นการ์ด combo ก็เป็นทางเลือกครับตัวนี้ แต่ถ้าคนที่จะใส่นี่ก็ใส่สองใบเลย ไม่ได้เลือกหนึ่งตัวอะไรเท่าไหร่ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ใส่สองเลย Wand Thief คล้ายๆกันครับ ใบต่อมา หน้าที่คล้ายๆกันเลยก็เป็นนี่ครับ เป็น Mana Cyclone ครับ ข้อดีคือเป็น Elemental นะครับใบนี้ ใช้คู่กับ Elemental Allies ได้ ถ้าเกิดว่ามือเราเน่าเนี่ย อย่างน้อยก็ยังเป็น Elemental ให้ได้กับ Elemental Allies ได้ครับ Mana Cyclone หรือว่าบางทีมือว่างแล้วมีมือคู่กับทางส่วนของ Sorcerer Apprentice ดีๆเนี่ย ก็เล่นได้เป็น combo เยอะอยู่นะ Mana Cyclone Sorcerer Apprentice นี่ combo ที่คนเล่นกันมาค่อนข้างบ่อยแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมาก combo ดีอยู่แล้วสำหรับ deck ที่มีสองใบนี้คู่กัน แล้วยังมี Elemental Allies ช่วยเสริมในส่วนนี้ด้วย มาดูกันต่อครับสำหรับ minion อีกตัวหนึ่งที่ส่วนใหญ่คน ไอ้นี่เลยฮะ Arcane Watcher ครับ เมื่อคุณมี minion Spell Damage เนี่ย คุณสามารถตีได้ ไล่สามได้ห้าหกอันนี้จะเป็นสาย aggro มากกว่า สายคนดุตียัดหน้า ก็จะเป็นนี่ฮะ ลงไอ้นี่ลงไปหมอบก่อนแล้วก็ลงนี่ตามมา แล้ว turn สี่จะได้ตีเลย ไล่สามได้หกตีหน้าเขาหรือว่าค่อยๆนวดไปแล้วก็รอเอาเวทปิดเกมก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นอันนี้สำหรับคนดุนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็เห็นพวกสาย aggro ชอบใส่ใบนี้ ตีหน้าได้เน้นๆห้ามาต่อที่ minion ตัวสุดท้ายครับสำหรับ เป็นนี่ครับ Janice Barov นั่นเอง legend ไล่ห้าของ mage นะครับ mage slash rogue legend ตัวมันเองมันเก่งแล้วนะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก Janice Barov นี่เห็นกับทุก mage กับทุก rogue เนี่ยใส่หมด แต่เนื่องจากว่า deck นี้เนี่ยบางทีเราไม่ต้องการการ์ดใหญ่นะครับ เราแค่ต้องการเวทเล็กๆ ยิงนู่นยิงนี่เดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว บางทีคนก็ไม่ชอบใส่กันสำหรับ Janice Barov แต่อันเนี้ย Last นี่ใส่แน่นอนนะ เพราะว่า combo กับ Spell Damage เยอะมาก แล้วก็สามารถเคลียร์บอร์ดได้ดีด้วย ถ้าแบบว่าเรามี Phoenix หมอบไว้แล้วลงไป turn Last เนี่ยยิงมาก็เคลียร์สามแล้ว อันนี้บังคับใส่กับ Last Last for Whisper นี่ใส่แน่นอน แต่ Janice นี่บางคนก็ใส่ บางคนไม่ใส่นะครับ ก็เป็นตัวเลือก minion อีกตัวหนึ่ง Legendary ใครไม่มีก็ไม่ต้อง craft ได้นะ Jandice สำหรับ deck นี้นะครับ ใส่เป็นตูนไปก่อนก็ได้ อ่านี่ก็เป็นตัวหลักๆนะครับสำหรับ deck Burn Mage หรือว่าบางคนเรียก Small Spell Mage ก็มีเรียกหลายชื่อตอนนี้ มาดูในส่วนที่การ์ดที่เราไม่ใส่กันบ้างนะครับ นี่เลยครับ Astromancer Solarian หลายคนชอบไปนี้นะ แต่ว่าหลังจาก nerf ไปเนี่ย มันเป็นไล่เก้าแล้วเนี่ย มันก็หนักอยู่นะ หนักอยู่แล้ว deck เราเป็น deck เร็วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเล่น Solarian Prime หรือว่าถ้าเราต้องการเล่นจริงๆเนี่ย เราไปหาจากเอาดาบหน้าได้จาก Primordial Study นะครับ ถ้าบาง matchup เนี่ย เราคิดว่าเราต้องใช้นี่แน่ แล้วก็ขุดหาจาก Primordial Study ได้ บางทีก็มีให้เล่น บางทีก็มีก็แล้วแต่ดวงไป แต่ว่า ส่วนใหญ่ไม่นิยมไม่ไม่นิยมใส่นะครับ Solarian ถ้าใส่จะไปใส่เป็นเอ่อ Blood Mage มากกว่า ถ้าอยากหา Spell Damage เพิ่มนะครับ ไปใส่ Blood Mage Thalnos แทนนะฮะ นี่ใส่ตัวนี้แทน ถ้าอยากหาตัว Spell Damage ไล่สองเลยเนี่ย เป็น Blood Mage แทน อีกตัวหนึ่งไม่ใช่อีกตัวดิเว้ยอีกใบหนึ่งที่คนคิดว่าชอบใส่กันนะครับ เป็น Evocation นะครับ แต่ว่า deck นี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แม้จะเป็นเวท mage ที่ดีกับที่สุดในเกมเลยนะ เพราะว่าโดน nerf แล้วจากหนึ่งเป็นสอง ปกติมือเราค่อนข้างเต็มนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกเป็น deck ที่ค่อนข้างเร็วครับ deck นี้ Burn Mage บางทีมี spell damage ไปโยนหน้าไปเขาก็ตายแล้ว ไม่ต้องหา Evocation ก็ได้ หรือว่าบางแบบที่ต้องการหาเนี่ย เราขุดได้ครับจาก Magic Trick นะครับ หรือว่าจะเป็น Van Thief ก็ได้ถ้าเป็น deck ที่ใส่ Van Thief ก็หาจาก Van Thief ได้อยู่ดีเรียกได้ว่าไอ้อะไรที่ปกติไม่ค่อยไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เนี่ย ก็ไปหาเอาดาบหน้าได้จากผู้ Discover ทั้งหลาย Van Thief Magic Trick Library Study บางทีก็หาได้นะ หาตัว Discover เวทได้ก็ Discover Discover ไป หาได้หลาย step อยู่ นี่ฮะ ก็เป็น key หลักๆของ Burn Mage ในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า เล่นจริงจะเป็นไงฮะผมส่วนตัวผมชอบเล่น Arcane Explosion แล้วก็ Mana Cyclone นะฮะชอบ combo นี้ไปไปก็เป็นใส่เป็นอะไรนะบัตรไอ้ Blood Mage deck นี้เนี่ยจะเป็น deck ที่ค่อนข้างได้เปรียบพวก aggro นะครับ เพราะว่าเป็น deck ที่ มีการ์ดเคลียร์ที่รุนแรงนะฮะอย่างเช่น อย่างที่ผมบอก Arcane Explosion นี่เคลียร์ทุกอย่างเลย ถ้าเป็น aggro ด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Rogue หรือว่าจะเป็น
Watch your.
Zoo อะไรพวกนี้
You asked for it.
เราหมอบนี่ไว้แล้วก็ turn สี่ก็ตูมไปก็หายหมด มือนี้ผมชอบนะผมไอเนี้ยเป็นใบที่เก็บแน่นอนครับ Phoenix ไงก็เก็บ เราหมอบแล้วก็ มี turn ที่ดีแน่นอนครับ turn สี่ turn สี่เป็น turn turn ที่สำหรับเรา โอ้ผมยังไม่เล่น Study นะ ผมกดเนี่ย ปัญหาคือผมไม่รู้เขาคือ deck อะไรด้วยสำหรับ Rogue ผมหยิบ Bane Fiend มาก่อนนะครับ แต่เขาผ่าน turn แรกน่าจะเป็นสไตล์คอมบง combo Rogue มากกว่า โอเป็น Stealth ค่ะ ถ้าเป็น Stealth นี่เราค่อนข้างเราสบายกว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเรารอเคลียร์ด้วย Arcane Explosion ได้ พอ Phoenix ตื่นปุ๊บก็ Explosion ไปหนึ่งทีเป็นเป็น Weapon Rogue อาจจะเหนื่อยอยู่นะฮะ Weapon Rogue เนี่ยเพราะเขาเอาอาวุธตีหน้าได้แต่ ก็เหมือนวิ่งแข่งครับ matchup นี้ ใครใครวิ่งไวกว่าชนะนะครับ นี่ด้วย อืมแน่นๆ เต็มที่กับชีวิตเลยเพื่อน บางทีผมจะไม่อยู่อาจจะมีชีวิตรอดไม่ถึงเกิน นั้นก็ได้ Turn นี้เขาน่าจะเล่นเป็นไอ้อะไรนะไอ้ Steel Dancer นะครับ drop สี่ของเขา จะเป็น ไม่ใช่ อย่างนี้เราโอเคละเราเราน่าจะสบายละ เราเคลียร์ได้ด้วย Arcane Explosion นะครับ ต้องหากัน เอาทันแน่นอน ไม่ต้องสืบ แต่เวทเราห่วยมากเลยอะ เกมนี้เสียวๆอยู่นะเขาอาจจะตีเราตายได้ก่อนเขามีตอนนี้เขามีสิบเอ็ด damage แล้วเขาหน้าเราเหลือเก้า แต่ถ้าเรารอดไปถึง turn นี้ได้อาจจะได้ลุ้นอยู่เราจะมีทันมาหนึ่งตัว ตอนนี้เขาอาจจะกลัวอยู่นะเขาอาจจะต้อง trade นิด trade หน่อยแต่เพราะว่าเอาจริงเขาไม่น่า trade นะครับเขาควรยัดเลย เขาควร
Home in the shadows.
เราต้องการการ์ดยิงหน่อยอะ อ้าวเขา trade ฮะเขากลัว เขาเกรงกลัวเรา Arcane Missile ก็ได้ได้ไหม ผมว่าเกมนี้น่าจะแพ้เรา ขาดของไปหน่อย turn หน้าแล้วเขา เขาขาดแค่นิดเดียวเราตายแล้วเขา เขามีเท่าไหร่เนี่ยเขามีสิบ
Give that minion a turn to get ready.
สิบสองขาดแปดแต่ปัญหาคือเขาไม่รู้เราหมอบอะไรเว้ยเขาต้องเขาอาจจะเกรงกลัวเราหน่อย ไปนี้เล่นไม่ได้นะครับว่า deck เราเนี่ย synergy deck สูง เราเล่นการ์ดแบบนี้ไม่ได้ เรา trade เยอะดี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  ตีหมดเลยเหรอเพราะว่าเขาผิดนะเพราะว่าเขาควรตีหน้าบ้างเว้ย ถึงแม้ว่าจะแพ้ไอ้การ์ดพวก Flame Ward อะไรพวกเนี้ย เนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ test Flame Ward แต่เขาหวังจะเอา damage ตีหน้าอย่างเดียว โอเค ได้ แบบนี้ผมว่าเราได้สบายนะเขาฝ่าทันไม่ได้ แล้วเรามี counterspell หมอบไปอยู่ด้วย เอาไงล่ะ Secret Passage ก็เพปก่อน โอเคไปนี้ได้อยู่เขายังฝ่าไม่ได้ เดี๋ยวเราคงต้องเริ่มยัดหน้าเขาเลยนะตอนนี้ผม ผมเยอะผมเล่นเพื่อเอาให้ Mana Cyclone มัน trigger นะครับให้มันมีเวทเพิ่มอีกหนึ่งใบ เวทมันไม่ช่วยเลยเลย ไม่เป็นไรคืนนั้นเรา Fireball น่าจะ lethal แล้ว ถ้าเขาฝ่าไม่ได้เขาต้อง top deck ได้เป็น Secret Passage เท่านั้นนะถ้าชนะเกมเนี้ย ต้อง top deck ได้ Secret Passage ไม่ก็การ์ดจั่วอาวุธ อันนี้จั่วเวท Secret Passage ไหม Secret Passage ลองฝ่า เรามี Fireball นะเรามีหก แปดสิบสิบเอ็ดสองสิบสามเรามีสิบสาม damage ชนะละ ยกเว้นว่าเขาจะเคลียร์ได้ตัวหนึ่ง เคลียร์ได้ไหมจ๊ะต้องเป็น backstab เหรอ backstab ไม่พอต้อง backstab กับอีวิท Trade ไหมจ๊ะ ไม่ trade ก็ไป ไปครับ Fireball เรียบร้อยนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ deck นี้เป็น deck ที่ได้เปรียบพวก aggro ด้วยกันนะ คนด้วยการ์ดเคลียร์แล้วก็มี Phoenix เนี่ยคอยหมอบไว้แล้วก็ ทำให้เขาเคลียร์ได้ด้วย แล้วก็มีการ์ดปิดเกมอย่างพวก Fireball Frost Bolt เนี่ย ถ้าเมื่อกี้ได้ Frost Bolt นี่สบายกว่านี้อีกนะเพื่อเอาอาวุธตีเราไม่ได้เลย ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาชมในวันนี้นะครับ ใครสนใจไปลองได้นะสำหรับ Burn Mage นะครับ deck ใหม่สุด โหดเลยช่วงนี้ ไปลองกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ